เมื่อพนักงานขับรถขนเงินของธนาคารเกิดความคิดอยากจะปล้นเงินขึ้นมาเอง เรื่องราวจะเป็นยังไงกันนะ สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราช่อง LOMO และวันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Mastermind สองพันสิบหก ให้เสียงภาษาไทยด้วยจันทบุรี เรื่องขึ้นมาที่สนามยิงปืนเดวิดและเคลลี่กำลังคุยกันถึงเรื่องราวที่ว่าถ้าหากมีเงินหนึ่งล้านจะเอาไปทำอะไรกันนะ แต่แล้วทางด้านของเดวิดเองกลับยิงปืนไม่เข้าเป้าสักลูกเลย ก่อนจะโชว์เก็บปืนและก็เกิดลั่นเกือบยิงเข้าไปที่ตูดของตัวเอง หลังจากนั้นไม่นานเดวิดก็ได้กลับไปตามนัดถ่ายรูปพรีเวดดิ้งแต่งงานกับแจนดิสกลับไปทางด้านสำนักงานที่เดวิดกำลังสงสัยว่าคู่หูอย่างเคลลี่ดูสีหน้าไม่ค่อยจะดีเลย ปรากฏว่าเธอเพิ่งเลิกกับแฟนมาไม่นานนี้เอง จนผู้จัดการก็เดินมาเร่งให้เดวิดรีบออกไปทำงานได้แล้ว แต่เคลลี่กลับปกป้องเขาและเธอก็ได้เถียงผู้จัดการไปหนึ่งแมตช์จนก็ลงเอยโดยการที่เธอโดนไล่ออกจากงาน แต่ก่อนที่เธอจะไปเดวิดก็ได้เดินไปขอเบอร์โทรติดต่อเธอไว้เพื่อมีเรื่องอะไรก็โทรมานะ โทรมาไม่ใช่หมอแต่จะขอรักษาหัวใจ เพราะว่าเขาแอบชอบเธออยู่ด้วยนั่นเอง หลังจากนั้นไม่นานเคลลี่ก็ได้ไปใช้ชีวิตร่วมกันในบ้านของอดีตเพื่อนเก่าอย่างสตีเวนพร้อมกับพวกเพื่อนๆของเขาซึ่งเป็นที่เลื่องลือในด้านทำสิ่งไม่ดีของเมืองที่อาศัยอยู่ ในวันหนึ่งขณะที่พวกของสตีเวนกำลังดูข่าวและคิดว่าจะทำการปล้นเงิน โดยที่เขาขอร้องอยากให้เคลลี่เข้ามาร่วมในแผนการด้วย เพราะเธอเคยทำงานเป็นรปภขับรถขนเงินมาก่อนเมื่อหลายสัปดาห์ที่แล้ว น่าจะรู้เส้นสายอะไรเป็นอย่างดีนี่อาจจะเป็นหนทางลัดไปสู่ความรวยก็เป็นได้นะ แทนที่จะต้องไปทำงานพาร์ทไทม์อยู่แบบนี้ และกลายเป็นว่าสตีเวนอยากให้เธอไปหลอกใช้เพื่อนที่ทำงานอยู่ที่นั่นมาร่วมมือกัน ซึ่งก็เป็นใครไม่ได้เลยนอกจากเดวิด หลังจากนั้นไม่นานเดวิดก็ได้รับการติดต่อให้ไปเจอกับเคลลี่ที่เธอนัดเขาให้มาพบกับสตีเวนเพื่อนของเธอเพื่อพูดคุยและวางแผนในการปล้นเงิน จากสำนักงานที่เขาทำงานเพราะสุดท้ายเงินพวกนั้นจะถูกส่งไปตามธนาคารต่างๆ ก็เหมือนกับการปล้นเงินจากธนาคารนี่เอง ก่อนที่ทั้งหมดจะแยกย้ายกัน โดยที่เดวิดก็ยังไม่ได้ให้คำตอบในแผนการนี้เลย เพราะเขากำลังมัวยุ่งเกี่ยวกับเรื่องแต่งงานของตัวเองอยู่จนเคลลี่ก็ได้โทรมาเร่งว่า ถ้าเกิดเขาสามารถปล้นเงินและก็ไปหลบอยู่ที่ประเทศเม็กซิโกสำเร็จ เธออาจจะตามไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับเขาก็ได้นะ จนสุดท้ายเดวิดที่ทนลูกตื้อของเคลลี่ไม่ไหวแล้ว ใครจะต้านทานสาวสุดสวยเซ็กซี่อย่างเธอได้กันล่ะ เขาจึงยอมตกลงร่วมมือในแผนการปล้นเงินจากสำนักงานที่เขาทำงานในครั้งนี้ จากนั้นเดวิดก็ได้ยกเลิกงานแต่งรวมถึงเลิกกับแจนดิสเลย ต่อมาเขาก็เริ่มศึกษาคู่มือและรายละเอียดต่างๆในแผนการปล้นเงินในทันที และก็กลับไปติวแผนการกับทางเคลลี่ แถมยังซ้อมจำลองแผนการกันอีกด้วย หลายวันต่อมาจนในที่สุดก็ถึงวันของภารกิจการปล้น โดยที่ทุกๆคนต่างเฝ้ารอกันตามจุดต่างๆ ให้ถึงเวลาที่เดวิดเลิกงาน และเมื่อถึงเวลาของแผนการเดวิดแอบกลับเข้าไปในสำนักงานอีกครั้งเพื่อเปิดเซฟ และก็พบกับเงินจำนวนมากมายมหาศาลที่กองอยู่ตรงหน้า ก่อนจะรีบขนย้ายมันขึ้นรถด้วยตัวคนเดียวแบบตื่นเต้น และเมื่อเขาได้รับกำลังใจจากเคลลี่ก็จัดเต็มรีบขนแบบมีกำลังใจ โดยลืมสนใจวิทยุสื่อสารที่พวกของสตีเวนกำลังส่งสัญญาณเตือนว่าเพื่อนร่วมงานของเดวิดได้กลับมายังสำนักงานเขาให้แล้วแต่ก่อนที่เรื่องจะบานปลายกลายเป็นว่าเพื่อนร่วมงานของเขาเข้าใจผิดคิดว่าเดวิดกำลังทำโอทีอยู่ทำให้จังหวะนี้เขารอดตัวไปอย่างหวุดหวิดไม่โดนจับได้หลังจากนั้นเดวิดก็กลับไปขนเงินต่ออีกโดยได้กำลังใจจากเคลลี่ที่ร้องเพลงให้ฟังมันจึงมีพลังงานขนเงินจะหมดเกลี้ยงในครั้งใช้เวลาไปถึงสองชั่วโมงจากนั้นเดวิดก็ได้ไปทำลายหลักฐานของกล้องวงจรปิดโดยที่เหลือกล้องอีกตัวหนึ่งที่เขาพลาดไปและเมื่อตอนที่กำลังปิดประตูของรถกลับกลายเป็นการถูกขังไปโดยอัตโนมัติเพราะมัวแต่จัดการกับกองเงินที่ทำให้ปิดประตูไม่ได้เวรกรรมตัวเองดันมาติดอยู่ในรถแทนแต่สุดท้ายเดวิดก็หาวิธีขับรถออกมาได้โดยใช้ประโยชน์จากช่องที่มันเชื่อมต่อกับด้านหน้าคนขับหลังจากนั้นเคลลี่ก็ได้มาช่วยยัดเงินติดตัวให้กับเดวิดเพื่อเป็นค่าผ่านทางข้ามไปยังอีกประเทศหนึ่งเพราะว่าไม่เพียงเดวิดที่ทำการปล้นเงินเพียงคนเดียวเมื่อทั้งสองมาถึงสนามบินแล้วก็ถึงเวลาจูบบอกลาและก็แยกย้ายกันเดวิดก็ได้ขึ้นไปบนเครื่องบินได้อย่างแนบเนียนกลับไปทางสำนักงานที่พวก เอฟ บี ไอ ได้มาตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุกันแล้วส่วนทางด้านพวกสตีเวนที่กำลังช่วยกันนับเงินอย่างสบายใจได้จำนวนถึงสิบเจ็ดล้านดอลลาร์โดยที่ข่าวทางทีวีก็ได้มีการประกาศตามหาตัวของเดวิดอย่างแพร่หลายกลับไปทางด้านของเดวิดที่บินข้ามมาถึงอีกประเทศแล้วเขาก็ไม่รอช้าที่จะกระโดดไปว่ายน้ำก่อนจะโดนปลาไหลเข้ากัดทำให้ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต้องรีบเข้ามาช่วยในทันทีส่วนทางด้านของเจนดิสที่กำลังถูกพวก เอฟ บี ไอ สอบสวนถามหาตัวของเดวิดว่าเขาหายไปไหนกันนะกลับไปทางด้านของเคลลี่ไม่นานเธอก็ได้ติดต่อไปหาเดวิดแต่ดูเหมือนว่าเธอไม่ได้อยากจะไปหาและใช้ชีวิตอยู่กับเขาจริงๆหลังจากนั้นสตีเวนที่ดูอยู่ก็เดินมาพร้อมกับประกาศจับตัวของเดวิดเพื่อที่จะได้ใช้โอกาสนี้แจ้งไปทางตำรวจและก็เขี่ยผู้สมรู้ร่วมคิดอย่างเขาทิ้งไปเพราะถึงยังไงทาง เอฟ บี ไอ ก็รู้แต่เพียงว่าเป็นฝีมือของเดวิดที่ทำคนเดียวจริงไปกว่านั้นเดวิดก็รู้จักแต่เพียงเคลลี่เขาไม่มีทางบอกตำรวจว่าเธอมีส่วนร่วมแน่ๆเลยส่วนคนอื่นๆก็เป็นชื่อปลอมกันหมดกลับไปทางด้านของเดวิดในตอนนี้พวกตำรวจกำลังบุกเข้าจับกุมตัวเขาที่ห้องพักของโรงแรมโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้เลยว่ากำลังถูกหักหลังจนเดวิดที่บังเอิญเดินสวนทางกับพวกตำรวจไปอีกทางและมาพบกับใบประกาศจับของตัวเองทำให้เขารีบวิ่งหนีไปในทันทีเมื่อเห็นพวกตำรวจและก็ได้กระโดดหนีขึ้นเรือไปพร้อมกับพวกชาวประมงส่วนทางด้านของสตีเวนก็ได้ใช้เงินที่ปล้นมาซื้อของให้กับตัวเองและครอบครัวแบบหรูหราหมาเห่าและก็ใช้ชีวิตอย่างมหาเศรษฐีสุลต่านแห่งดูไบซื้อบ้านหลังใหญ่อย่างกับปราสาทจนเวลาก็ได้ผ่านไปข่าวคราวของเดวิดกลับเงียบหายเพราะตอนนี้เคลลี่ยังไม่ได้รับการติดต่อมาจากเขาเลยสตีเวนจึงบอกกับเธอว่าเขาอาจจะถูกพวกตำรวจประเทศนั้นจับตัวไปแล้วก็ได้นะแต่ก็ยังพูดไม่ทันขาดคำเดวิดก็โทรกลับมาหาเคลลี่บอกว่าตัวเองกำลังถูกตำรวจไล่ล่าอยู่และก็ได้บังเอิญหยิบเจอบัตร member หมอนวดของสตีเวนขึ้นมานั่นทำให้สตีเวนที่ยืนฟังสิ่งที่เคลลี่คุยกับเดวิดแถมได้ยินชื่อของตัวเองหลุดออกมาได้ทำให้สตีเวนรีบจ้างนักฆ่าเพื่อมาปิดปากของเดวิดเอาไว้ ก่อนที่เขาจะรู้ตัวและบอกความจริงว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในการปล้นครั้งนี้กลับไปทางด้านเพื่อนร่วมงานของเดวิดในตอนนี้กำลังถูก เอฟ บี ไอ สอบสวนอยู่หลังจากนั้นนักฆ่าก็ได้เดินทางมาถึงประเทศที่เดวิดหลบซ่อนตัวอยู่และก็พบตัวเขาได้อย่างง่ายดายจากนั้นเขาก็ได้แอบสะกดรอยตามตัวของเดวิดไปทุกแห่งจนพบกับจุดซุ่มยิงเขาให้แล้วแต่แล้วในจังหวะที่เขากำลังลั่นไกลปืนกลับยิงไม่ออกระเบิดบึ้มใส่ตัวเองจนตกลงมาจากจุดซุ่มยิงก่อนที่นักฆ่าจะรีบเดินทางไปหาเดวิดต่อทันทีเพื่อเริ่มทำการไล่ล่าตัวกลายเป็นเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ใจกลางเมืองไม่นานเดวิดที่รอดมาสำเร็จจึงรีบติดต่อไปถามหาเคลลี่ในทันทีเพื่อบอกเล่าเรื่องราวที่ตัวเขาต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยแต่กลายเป็นว่าเมื่อรู้ความจริงทั้งสองก็ได้ทะเลาะกันทำให้เดวิดเสียความรู้สึกทรงอย่าง sad แล้วก็เดินไปนั่งแดกแตงโมที่ข้างถนนยามค่ำคืนก่อนสุดท้ายจะถูกนักฆ่าจับตัวเขามาทรมานที่ห้องแต่แล้วจู่ๆเมื่อนักฆ่าตรวจสอบกระเป๋าตังค์ของเดวิดก็พบกับชื่อปลอมของเขาเข้าใจผิดคิดว่าเป็นชื่อของเดวิดจริงๆซึ่งมันตรงกับชื่อของตัวเองทำให้นักฆ่าคิดว่าสิ่งนี้มันคือปาฏิหาริย์ของพระเจ้าเขาไม่สามารถที่จะลงมือฆ่าตัวของเดวิดที่เปรียบเสมือนกับน้องชายแท้ๆที่พลัดพรากได้เพราะสตีเวนไม่ได้บอกชื่อของเดวิดให้เขารู้มาก่อนแต่แรกกลายเป็นฉากสุดเศร้าของเราสองคนในชื่อเดียวกันหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้พากันมานั่งชิลที่ริมทะเลและก็เล่าเรื่องราวต่างๆของกันและกันออกมาซึ่งนักฆ่าก็คิดว่าเดวิดเป็นน้องชายที่พลัดพรากก่อนจะใช้เวลาเล่นสนุกด้วยกันอย่าง happy หลังจากนั้นพี่นักฆ่าก็ขอตัวลาไปก่อนโดยทิ้งเงินจำนวนหนึ่งไว้ให้กับเดวิดกลับไปทางด้านของเคลลี่ที่กำลังถูกพวก เอฟ บี ไอ สอบสวนเพราะพวกเขาได้เบาะแสมาจากเพื่อนร่วมงานของเดวิดว่าเธอรู้จักเขาเมื่อไม่นานมานี้กลับไปทางด้านของสตีเวนที่กำลังนอนชิลในเครื่องอบผิวจู่ๆก็ได้มีสายปริศนาโทรเข้ามาซึ่งมันก็เป็นเดวิดนั่นเองเขาขู่สตีเวนว่าต้องการเงินจำนวนหกล้านดอลลาร์ภายในสองวันและถ้าหากว่ายังไม่ได้เขาจะเข้ามอบตัวต่อพวกตำรวจและก็จะเปิดเผยชื่อจริงของสตีเวนแก่ตำรวจในทันทีกลับไปทางด้านของเคลลี่เธอที่กำลังหาซื้อเสื้อผ้าและเตรียมตัวที่จะไปหาเดวิดที่เม็กซิโกแต่ในขณะที่กำลังลองชุดอยู่เคลลี่ก็ได้บังเอิญเจอกับแจนดิสอดีตคู่หมั้นของเดวิดเข้าพอดีทำให้ทั้งสองคนเกิดปะทะกันกลางลานกลับไปทางด้านของเดวิดที่ไปถอนเงินจากธนาคารตามกำหนดที่เขาบอกให้สตีเวนโอนเงินมาแต่ดูเหมือนว่ามันจะยังไม่มีเข้ามาแม้แต่บาทเดียวเลยทำให้เขาโกรธและก็รีบโทรติดต่อไปหาสตีเวนในทันทีจนเดวิดก็รู้ได้ทันทีว่าแท้จริงแล้วทำไมถึงยังไม่มีเงินโอนเข้ามาเพราะสตีเวนได้จับตัวของเคลลี่มาเป็นตัวประกันนั่นเองเกมพลิกกลับไปอีกฝั่งซะแล้วสตีเวนที่ถือไพ่เหนือกว่าได้เคลลี่มาไว้เป็นตัวประกันทำให้เดวิดไม่มีทางเลือกยอมทำตามในสิ่งที่สตีเวนบอกซึ่งนั่นก็ให้เขาบินไปยังประเทศโซนอเมริกาใต้แต่ครั้งนี้เดวิดไม่ได้ใช้ประวัติปลอมในการเดินทางนั่นจึงทำให้เขาถูกพนักงานตรวจคนเข้าเมืองรู้ได้ทันทีว่าเป็นโจรปล้นเงินตามหมายจับที่กำลังทำการหลบหนีอยู่นั่นเองแต่แล้วจู่ๆเดวิดก็ได้บังเอิญมาเจอนักฆ่าที่สนามบินซึ่งเปรียบเสมือนพี่ชายของเขา จนเมื่อถึงเวลาโบกมือลากันเดวิดก็เห็นชื่อเป้าหมายงานต่อไปที่นักฆ่าถูกว่าจ้างมันเป็นผู้หญิงที่เขารักอย่างเคลลี่นั่นเองส่วนทางด้านตำรวจก็พากันมาถึงสนามบินแล้วตามที่พนักงานได้ติดต่อไปเพื่อมาจับตัวของเดวิดกลายเป็นว่าเดวิดรีบบอกกับนักฆ่าพี่ชายว่าเธอเป็นแฟนของเขานั่นเองนั่นจึงทำให้นักฆ่าไม่สามารถจะทำภารกิจนี้ได้นั่นจึงทำให้ทั้งสองคนเกิดสลับตั๋วเครื่องบินกันเป็นเดวิดที่จะกลับไปอเมริกาอีกครั้งส่วนทางนักฆ่าจะไปอเมริกาใต้แทนซึ่งนั่นไม่มีปัญหาเพราะชื่อในพาสปอร์ตของทั้งคู่นั้นเหมือนกันแต่แล้วพวกตำรวจก็ตามมาถึงและกำลังจะจับตัวของเดวิดนั่นจึงทำให้ทั้งเดวิดและนักฆ่าขัดขืนจัดการสาวหมัดใส่พวกตำรวจลงไปนอนกับพื้นและก็ใช้จังหวะนี้รีบแยกย้ายกันหนีไปคนละทางจากนั้นไม่นานเดวิดก็มาถึงอเมริกาและก็แอบลักลอบเข้าไปบ้านของสตีเวนเพื่อหาทางช่วยเหลือเคลลี่ในทันทีซึ่งดูเหมือนว่าวันนี้จะมีงานปาร์ตี้ฉลองขึ้นบ้านใหม่ส่วนทางด้านของพวก เอฟ บี ไอ เองที่ได้เบาะแสมาจากเพื่อนบ้านของสตีเวนให้ลองมาตรวจสอบดูเพราะจู่ๆเขาใช้เงินไปจำนวนมากทั้งที่เพิ่งซื้อบ้านไปเกิดกลายเป็นการร่วมมือของเพื่อนบ้านและ เอฟ บี ไอ ที่กำลังเข้าไปล้วงข้อมูลถึงที่มาของจำนวนเงินมหาศาลนี้ส่วนทางด้านของเดวิดที่หาสถานที่เก็บเงินเจอก่อนเขาก็ได้เนียนแฝงตัวเข้ามาพร้อมกับผู้คนที่มาร่วมงานเพื่อตามหาตัวของเคลลี่จนในที่สุดเขาก็สามารถหาห้องเก็บของที่คุมขังตัวเธอเอาไว้เจอและก็ได้ทำการช่วยเหลือเธอออกมาได้โดยที่ไม่มีใครรู้เลยและแล้วพรรคพวกของสตีเวนที่กำลังดิ้นรนเดินออกมาเพื่อแจ้งข่าวต่อเจ้านายของตัวเองว่าตอนนี้เดวิดอยู่ที่งานนี้ด้วยเมื่อได้รู้ความจริงเดวิดก็เผยตัวตนออกมาและก็ทำปืนลั่นใส่ในงานจนผู้คนต่างพากันแตกตื่นกันใหญ่เกิดเป็นเหตุการณ์วิ่งหนีตายส่วนทางด้านของเดวิดและเคลลี่ก็ได้ขโมยขับรถสุดหรูของสตีเวนหนีออกมาแต่สุดท้ายก็ไปถึงทางตันที่ประตูบ้านที่แน่นหนาถึงขนาดรถชนก็ยังไม่พังเลยจากนั้นสตีเวนก็ตามมาจับตัวของเดวิดเอาไว้และก็เพื่อระบายความโกรธที่เดวิดได้ทำลายมันลงเพียงในวันเดียวทั้งสองก็ได้ทะเลาะกันแต่ภาพและเสียงของเหตุการณ์นี้กลับอยู่ไกลรถสอดแนมของพวก เอฟ บี ไอ ที่แฝงตัวเข้ามาซึ่งมันก็เห็นชัดระดับ โฟร์ เค แต่ก็เป็นทางของเดวิดที่บังเอิญเห็นพวก เอฟ บี ไอ ก่อนจึงเนียนยั่วให้สตีเวนพูดเรื่องแผนการปล้นเงินทั้งหมดออกมาและก็กลายเป็นหลักฐานที่มันเอาไว้มัดตัวของสตีเวนผู้อยู่เบื้องหลังในการบงการเรื่องราวทั้งหมดนั่นเองแต่ถึงอย่างนั้นเดวิดก็ยังมีความผิดฐานร่วมมือกันอยู่ดีแต่สุดท้ายเขาก็ได้ปรับความเข้าใจกับเคลลี่ผ่านไปได้ด้วยดีจนเมื่อเวลาผ่านไปหลายปีเมื่อเดวิดได้พ้นโทษออกมาจากเรือนจำคนแรกที่เขาพบกลับเป็นนักฆ่าที่เปรียบเสมือนพี่ชายที่ในตอนนี้เขาดันทำทรงผมเดียวกับเดวิดซะด้วยก่อนที่เขาจะกลายมาเป็นคนขับรถเพื่อไปส่งเดวิดหาเคลลี่ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่ว่ามานี้ถูกสร้างมาจากเรื่องจริงของคดีการปล้นเงินที่มากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศอเมริกาและหนังก็ตัดจบไปแบบสวยงาม